สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมเป็นยางเบอร์ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ใครที่กำลังจะเปลี่ยนยาง ใช้ยางเบอร์นี้อยู่ขอแนะนำเลยค่ะนะคะ ทางร้านมียางป้ายแดงถอดศูนย์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ยี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะคะ ตัวนี้จะติดมากับกระบะฟอร์ดขอบ สิบเจ็ด เราจะมาแกะยางขาย ยางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถ้วน รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ปลายปี ทั้งนี้ยางป้ายแดงถอดศูนย์ เราจะรับประกันให้พี่ๆ สองปีค่ะ ใช้ไปเลยยาวๆนะคะ สเปคนี้นะคะก็จะเป็นกระบะขอบ สิบเจ็ด ทุกรุ่นทุกค่ายเลย หรือจะเป็น เอส ยู วี ขอบ สิบเจ็ด ได้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ คันนี้พี่เขาก็จะเป็น Vigo Champ จะเป็นยางเบอร์เดิมตรงรุ่นเลยค่ะ ทวนราคาอีกรอบนะคะ ยาง สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ราคายางสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถ้วน ยางสเปคนี้ติดมากับกระบะฟอร์ดขอบ สิบเจ็ด ถ้าพี่ๆใช้ฟอร์ดขอบ สิบเจ็ด อยู่ เอาชุดเก่ามา turn นะคะ ก็จะได้แม็กใหม่พร้อมยางป้ายแดงๆถอดศูนย์ได้ใหม่ยกชุดเลย จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนเท่านั้นค่ะ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สภาพยางคือไม่ต่างจากยางใหม่ ที่ต่างก็คือราคาลูกค้าจะได้ประหยัดไม่มากก็น้อยค่ะ ทางร้านมีสองสาขา มีที่จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดชัยภูมิค่ะ